สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์แชมพูและเซรั่มแคบิลรีเบิร์
นายกเตรียมตรวจความพร้อมเปิดเมืองอุดรพลัสโมเดลหนุนท่องเที่ยวอีสานด้านแรมโบ้นั่งหัวโต๊ะประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมแก้ไขปัญหารับเรื่องร้องทุกข์ก่อนหน้านายกลงพื้นที่ขณะที่อานนท์แสนน่านเตรียมเสื้อแดงอีสานต้อนรับคับคั่งหวังใช้อุดรธานีเป็นโมเดลสลายสีเสื้อเดินหน้าพัฒนาประเทศรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไปด้วยกัน พลเอกประวิตรเลื่อนงานเลี้ยงพรรคร่วมขอโควิดคลี่คลายปัดขัดแย้งกลุ่มสามมิตรไม่มีงัดข้อสมศักดิ์ซัดคนปล่อยข่าวย้ายพรรคขออยู่พลังประชารัฐเหมือนเดิมเช่นเดียวกับสุริยะยันไม่ทิ้งพลังประชารัฐโวไม่ต้องเคลียร์นายกและบิ๊กป้อมเพราะเข้าใจกันอยู่แล้วสวกิติศักดิ์จี้รัฐใช้กฎหมายจัดการแอมเนสตี้ประเทศไทยเชื่อดำเนินการผิดวัตถุประสงค์ด้านสวสมชายชี้ถ้าทำผิดฟ้องร้องเพิกถอนได้ขณะที่สนธิยาร้องมหาดไทยตรวจสอบเส้นทางการเงินกระทำขัดต่อรัฐธรรมนูญก้าวก่ายกิจการภายในประเทศต้องยุติกิจกรรมส่วนแรมโบ้ฟาดชัยเกษมแรงทั้งที่รู้แอมเนสตี้มีพฤติกรรมทำลายประเทศแต่ยังเข้าข้าง ผ่าข่าวร้อนเจาะข่าวลึกให้ทุกข่าวชัดในทุกประเด็นร้อนทางการเมืองในผ่าประเด็นร้อนกับสถาพรเกื้อสกุลและนิธิตราเชาวพยัคฆ์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ผ่าประเด็นร้อนนะคะ อยู่กับคุณสถาพรเกื้อสกุล และดิฉันนิธิตราชาวพยัคฆ์ค่ะ
ครับเรื่องราวทางการเมืองน่าสนใจนะครับวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีและก็ในวันพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้นำคณะเนี่ยนะครับเตรียมลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับเพื่อที่จะไปติดตามแผนเปิดเมืองอุดรพลัสโมเดลเมื่อวานนี้เราก็เล่าไปทีนึงแล้วนะแต่ว่านี่เป็นการยืนยันจากตัวนายกรัฐมนตรีเองว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะลงไปที่อุดรนะครับไปเพื่อที่จะช่วงเช้านั้นเนี่ยไปที่วัดป่าบ้านตาดนะครับไปดูเรื่องของการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล
ค่ะ